วันนี้เองนะครับก็จะมาแนะนำนะครับแหวนนะฮะ3วงนะครับเป็นแหวนทอง 18K น่ารักตะมุตะมีฮะน่ารักเหมือนพ่อค้าเลย <laughs> อ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวเริ่มจากวงนี้เลยฮะเดี๋ยวไม่มีคนซื้อ <laughs> ไม่ใช่อะไรหรอก บอกพ่อค้า <laughs> เดี๋ยวเขาโอ๊ยอ้วกก่อนที่จะเห็นงานแล้วซะงั้นอ่ะ วงนี้ฮะเป็นแหวนทอง 18K อันนี้เป็นแหวน ออกห้างนะออกช็อปนะฮะวงนี้เป็นของทรงยูบิลลี่นะครับ วงนี้น่ารักตะมุตะมีเลยฮะ วงนี้ก็เป็นแหวนทอง 18K 1.83 กรัมเพชร 21 เม็ดน้ำหนักรวมก็อยู่ที่ 11 ตังค์ฮะ11 ตังค์ ไม่ต้องบอกอายุนะถอดแว่นดูไม่ต้องบอกอายุนะ วงนี้ฮะพิเศษนะครับ เป็นงานของยูบิลลี่นะครับออกช็อปเลยฮะ วงนี้ 1.83 กรัมเพชร 11 ตังค์ 21 เม็ด 11 ตังค์นะครับ ไซส์แหวนอยู่ที่ไซส์ 56 ครับ เอาวงนี้ฮะปล่อยเลยปล่อยหลุดครับเพียงแค่ 7,900 บาทเท่านั้นเองฮะ 7,900 ไซส์แหวนไซส์ 56 7,900 บาท เป็น pink gold ฮะตัวเรือน pink gold ส่วนวงที่2ฮะวงนี้ก็เป็นทอง 18K วงนี้ไหวหวานหวานหวานน่ารักเลยเชียว วงนี้ 18K ฮะน้ำหนักทองครับอยู่ที่ 2.62 กรัมเพชร 35 ตังค์ 18K นะ 2.62 กรัม ไซส์แหวนไซส์ 56 วงนี้ปกตินะงานใหม่นะจะขายอยู่ที่ประมาณ 30,000 กว่าบาท วงนี้หลุดจองฮะหลุดจองอ่ะวงนี้ ปล่อยเพียงแค่ 14,500 บาทสวยไหม สวยไหมโอเค 14,500 บาทท่านเองนะฮะสวยไหมน่ารักตะมุตะมิเลย เพชรเหลี่ยมเบลเยียมนะ9899นะฮะ35 ตังค์ทอง 2.65 กรัม 2.62 กรัมฮะขออภัย 14,500 บาทอ่ะเดี๋ยวมาวงสุดท้ายวงนี้ก็เป็นทอง 18K ฮะยิงได้ใช้ได้ฮะวงนี้ 18K อยู่ที่ 5.65 กรัมฮะ 5.65 กรัมเพชรรวมทั้งวง 50 ตังค์ เม็ดตรงกลางแยกเป็น 20 ตังค์ฮะตรงกลางแยกเป็น 20 ตังค์ เม็ดด้านข้าง 10 เม็ด 30 ตรงกลาง 20 รวมเป็น 50 ขนาดแหวนไซส์ 62 อันนี้ป้ายขายฮะป้ายขาย 50,000 ผมขายเพียงแค่ 27,900 บาทเท่านั้นเอง 27,900 สวยไหมสวยไหม วิบวับวิบวับวิบวับ 18K 5.6 กรัมเพชร 50 ตังค์ 27,900 14,500 7,900 บาท ช้าอดหมดเสียใจด้วยนะครับทักมา สวัสดีครับ